Coding เมื่อพูดคำว่า coding ทุกคนก็ สงสัยว่าคุณหญิงพูดเรื่อง coding เรื่องอะไร แล้ว coding ต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์ใช่ไหม เด็กสมัยนี้ถ้าพูดถึง coding เขาก็จะไปพูดถึงการเข้ารหัส การเขียนภาษาไปสั่งเครื่องให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นก็ถูกต้องอีกเหมือนกัน แต่ coding ในความหมายของดิฉันที่เสนอรัฐบาลให้เป็น นโยบายเร่งด่วน ใช้ coding เพื่อแก้ปัญหาชีวิตประจำวันของคนทุกรุ่นทุกวัยทุกช่วงชั้นทุกช่วงวัย โดย มีสองประเภทด้วยกัน คือ unplug coding คือไม่เสียบปลั๊ก ไม่ต้องซื้อเครื่อง ไม่ต้องทำอะไรทั้งหมด ไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียว ก็เรียน unplug coding ได้ เน้นระบบการคิดวิเคราะห์ของ